พาชมบรรยากาศเด้อจ้าพี่น้อง หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ หิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มสิแตกใบแล้วพี่น้องจ๋า ก็จะมีอยู่บางส่วนที่ว่ายังบ่ทันได้ละลายเนาะ เป็ดเปิดห่านเฮิน ออกลูกออกหลานพามาเล่นน้ำกันแซวสะนะจ๊ะ มื้อนี้อากาศอุ่นมากเลยค่ะ ตรงนู้นน่าจะเป็นหงส์นะคะ ฝั่งทางพู้นนั่นมีหงส์ตัวใหญ่ๆ สองตัวอยู่หั่นพี่น้อง แล้วก็เป็ดนะคะ อยู่เทิงอันหิมะนั่น ซูมได้แค่นี้แหละจ้า มันสั่น <laughs> มันสะเทือนพี่น้องจ๋า ลูกเป็ดก็มาเล่นน้ำกันเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่ทันได้หลายปานใดพี่น้อง หิมะละลายแล้วน้ำค่อนข้างจะแห้งจ้ะ เดี๋ยวฝนตกมาเนี่ยน้ำก็คือสิเต็มเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศริมห้วยนะคะ วันนี้เลิกงานไวก็เลยปั่นจักรยานมาเลาะริมห้วย ฟังเสียงลมชมธรรมชาตินะคะ สิพามาเบิ่งคอนโดนก มีนกมีหยังอยู่หั่นบ่พี่น้อง โอ้ คนเขาเอาอาหารมาให้เนาะ อ๋อ เขาเอาอาหารมาใส่ไว้ให้นกมากินเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเม็ดถั่วเม็ดงา ธัญพืชต่างๆ นะคะ อาหารนก ไม่มีนกอยู่นะคะ ลมดีดีจ้ะ ลมดีมาก ฟังเสียงลมชมธรรมชาติ อันนั้นก็เป็นคอนโดนกเด้อค่ะ คอนโดนก เขาเจ้าสิเฮ็ดฮูน้อยๆ ไว้ให้นกเข้าไปอยู่ บางคนเพิ่นบอกว่าถ้าไปเห็นอยู่ในป่าระวังเด้อ เขาเอากล้องไปตั้งไว้ว่าซั่น สิเฮ็ดอิหยังก็ให้ส่องซ้ายส่องขวาแหน่เด้อ เพิ่นว่านั่นนะ <laughs> เดี๋ยวสิได้เป็นอันดาราหน้ากล้องเขาเจ้าเด้ว่าซั่น อันนี้เป็นคอนโดใหญ่เด้อค่ะ คอนโดนก บรรยากาศดีดี มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดจ้ะ แต่ว่าลมก็เย็นอยู่ ยายฉิมว่าสิไปหอส่องนก แต่ว่าจะไปฮอดบ่หรือเปล่าบ่รู้นะคะ จะเข้าตลาดไปซื้อกาแฟเนาะ เขาบอกว่ากาแฟมันลดราคา ข้าวของแพงพี่น้องเอ้ย ต้องรอไปช่วงที่เขามันลดราคาน่ะ อันนี้บรรยากาศตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะทุกคน ลมดีมากมาย โอ้ย ฟังเสียงลมพี่น้อง ลมแฮงหลาย นี่แหละค่ะบรรยากาศช่วงนี้ แดดแจ่มใส อากาศดี เสียงนก อากาศดี เหมาะกับการเลาะนะคะ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อ ไปเบิ่งทางหน้าต่อว่ามีหยังให้เฮาเบิ่งบ่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้านะคะ Kiitos. Moi moi.